สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย ผมก็จะมารีวิวเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนง่ายที่สุดนะครับนั่นคือเกม Shockwave นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลย Let's go คราวนี้แหละ เราจะได้รู้ถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพวกเรานะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวผมจะได้เห็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเจ้าฉลามนะครับ มามามา จะปึ๊บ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 เอ้ยตกใจหมดเออโอเค นี่ผมอ่อนให้นะโอ้โหโอ้เห็นไหมนี่ผมอ่อนให้นี่เห็นไหม เห็นไหมผมอ่อนให้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมอ่อนให้เฉย ปึ๊บสไลด์มา ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย โอ้เกมนี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้หรอก ไม่ได้ยากเลยหรอกผมพูดจริงนะมันไม่ได้ยากเลยหรอก สำหรับผมมันไม่ยากหรอกเอ้ยจุ๊บนี่หล่อเท่เลยท่อ ปุ๊บมา ฟึบสไลด์มาอีกหนึ่ง สไลด์อีกหนึ่งอุ้ยกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วโอ้ no yes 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 sir ผมเดินมาเอ้ย เอ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยวันนี้เนี่ยเราต้องรอดเราต้องรอดเฮ้ยโอ้ตกใจเลเซอร์ ปุ๊บสไลด์ไปติ๊กหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาเฮ้ย เฮ้ย สไลด์ด้วย โอ้โดนเกือบโดนเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าคือเส้นชัยข้างหน้าคือเส้นชัย easy easy งั้นขอเล่นอีกรอบหนึ่งคงไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเล่นอีกรอบหนึ่ง นี่ผมนี่อันดับหนึ่งนำมาแล้วผมตึงสุดแล้วบอกแล้ว ผมไม่มีวันแพ้ <laughs> น้ำใจนักกีฬาผมไม่มี <laughs> มา ผมไม่รู้จักน้ำใจนักกีฬา <laughs> หยอกหยอกนะครับ มา โอ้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 สไลด์ก่อนหนึ่งที่อ้อ นี่มาละ อ๊บอ๊บฮึบปุ๊บปุ๊บมีโหลแบบดิจิตอล มาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอ๊บอืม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  อ๋อมามามาเอ้ยเอ้า เอ้ย อันนี้เราต้องเล่นเป็น step นะครับ เผื่อเราอาจจะชนะก็ได้นะ เพราะเราเล่นเป็น step นะ ถ้าเราเล่นเป็น step เราอาจจะชนะก็ได้นะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ยอันนี้ไม่เรียก step ไม่ต้องเล่นเป็น step แล้ว โอ้เอ้ยกระโดดเราต้องเล่นเป็น step เราต้องเล่นเป็น step จำไว้ อันนี้ก็คือนี่กระโดดแบบนี้ยังไงล่ะ อ่ะอ่ะเออเกือบไม่รอดแล้วเรา เฮ้ย โอ้ย ยังไม่มีใครชนะเลย GG เพราะฉะนั้นผมต้องเอาสไลด์เล่นข้าม step ผมเล่นข้าม step ครับ เล่นข้าม step เล่นข้าม step แล้วมันเลยคราวนี้ ล้ม นี่ดู 1 นาทีสุดท้าย 1 นาทีสุดท้ายจะต้องเป็นของผม โอ้โอ้ yes แล้วผมต้องวิ่งย้อนศรใช่ไหม ใช่ ผมต้องวิ่งย้อนศร โอ้ย มันต้องวิ่งย้อนศรต่อแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ปีนป่ายแบบหล่อเท่ มืออาชีพครับ มืออาชีพ ผมมืออาชีพครับ โอ้ย 10 วิ โอ้ 10 วิ 10 วิ โอ้ ไม่ทันครับผม โอ้ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผมหัวร้อนอย่างบ่อย โอ้โห โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บายบาย